สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีชาวราศีเมษนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีเมษประจำเดือนกรกฎาคมนี้ ก็ในเรื่องของการทำนายเพียงทำนายผ่านพลังงานการ์ด พลังงานไพ่ยิปซีเป็นหลักนะคะ ส่วนในเรื่องของการแนะนำการให้กำลังใจหรือการอะไรใดนะคะ จะใช้ไพ่ Oracle of the Fairy เสริมนะคะ เป็น ไพ่ของนางฟ้าแฟรี่ เพราะนั้นไพ่ Oracle นี้จะแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาอยากจะบอกอะไรคุณนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่คุณจะต้องทำก็คือการใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะไพ่ไม่สามารถบอกเรื่องราวของทุกคนได้ เป็นการเปิดไพ่แบบภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ ใครที่ฟังแล้วไม่ใช่ปล่อยผ่านนะคะ Energy อาจจะไม่ตรงกับตัวของคุณในเดือนนี้ก็ได้นะคะ ขอดูไพ่ให้ชาวราศีเมษในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยค่ะ ขอไพ่สิบใบนะคะ เจ็ดดาบค่ะ ใบที่สอง สองไม้นะคะ Queen of Swords สิบดาบ King of Cups สี่ไม้นะคะ ไพ่ The Hermit สี่เหรียญค่ะ Queen of Pentacles ค่ะ มีไพ่ Queen ขึ้นมาสองใบ แล้วมีไพ่เจ็ดดาบด้วย ระหว่างการแทรกแซงของใครสักคนหนึ่งหน่อยนะคะ ในเข้ามาในชีวิต อาจจะทำให้คุณรู้คุณ มันมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาด้วยอะค่ะ มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณ มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นะคะ เอ่อ เริ่มต้นที่คนมีคู่ก่อนนะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ไพ่ The Hermit เป็นไพ่ เมเจอร์ใบเดียว ไพ่ฤาษีหมายถึงความโดดเดี่ยว ความเหงา ความอยากปลีกวิเวก ความคิดที่อยากจะใช้เวลาบางสิ่งบางอย่าง ในการทบทวน ในการถามความรู้สึก หรือในการเสาะหาคำถามบางสิ่งบางอย่าง ในการโดยอาศัยระยะเวลา หรือสมาธิหรือสติ โดยเฉพาะในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของ ความมั่นคง ในสถาบันครอบครัวค่ะ คนที่มีคู่ บางความสัมพันธ์ ให้มีเกณฑ์ที่แบบให้ระวังในเรื่องของ บางคนมีเรื่องของการ เจ็ดดาบ ไม่ซื่อสัตย์ นะคะแอบทำอะไรลับหลัง คุณคุณอาจจะเป็นคนทำหรือคู่คุณอาจจะเป็นคนทำก็ได้ทุกคนอาจจะคิดสลับเรื่องราวที่พี่พูดได้โดยเฉพาะคนที่คุณแอบรู้สึกแอบพบแอบคุยแอบส่งข้อความแอบไปเจอหรือแอบอะไรก็ตาม นะคะมองว่าอาจจะเป็นคนที่คุณ สนิทด้วยอ่ะ คนในที่ทำงานหุ้นส่วนเพื่อนที่เรียนด้วยกันเป็นเพื่อนสนิทเป็นหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นเพื่อนสนิทชวนกันมาทำงานมาหุ้นส่วนกันและความใกล้ชิด อะไรอย่างเงี้ยเหล่านี้มันสามารถที่จะทำให้เกิดภาวะของ การที่การที่ความรู้สึกมันพัฒนาขึ้นน่ะ จากความเป็นเพื่อนนะคะ มันเลยทำให้เกิดเขาเรียกเป็นเจ็ดดาบอะ มีอะไรบางครั้งปกปิด ปกปิดคนของตัวเอง ไม่บอกคนของตัวเองหมด รู้สึกยังไงไม่บอกจะไปไหนบางทีก็ไม่บอกบอกบ้างไม่บอกบ้าง นะคะคนที่โดนกระทำก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ไว้ใจแล้วนะ ตอนนี้การกระทำหลายๆอย่างคุณรู้สึกว่า มันไม่เหมือนเดิม คุณคุณจะมีความรู้สึกถ้าคุณเป็นคนที่โดนกระทำนะคะคุณจะมีความรู้สึกว่า ทำไมมีคู่ แล้วคุณรู้สึกเหมือนคุณอยู่คนเดียว ทำไมคุณรู้สึกถึงความเหงา ทำไม คุณถึงรู้สึกว่า ความรักมัน เหมือนกับมันหมดความรักมันอยู่กันด้วยความเฉยชา นะคะแต่มันยังคงต้องอยู่ด้วยใครที่แต่งงานเคยผ่านพิธีการแต่งงานอยู่แล้วอะ คุณยังคงที่จะอยากรักษาครอบครัวสถาบันของครอบครัวเอาไว้อะค่ะณตอนนี้คุณอาจจะแบบรู้สึกเหงารู้สึกโดดเดี่ยวจำเป็นที่จะต้องใช้เวลา นะคะ ถ้ารุนแรงหน่อยบางคนถึงกับขั้นที่แบบเนี่ยทะเลาะกันแล้วอะ ทะเลาะกันแล้วแล้วก็หรือช่วงเวลาเป็นช่วงเวลาที่แยกกันอยู่ หรือคุณอาจจะเป็นคู่ที่แยกกันอยู่มาก่อนหน้านี้ก็ได้ ต่างคนต่างทำงานต่างคนอยู่คนละที่อยู่คนละจังหวัด พอเสาร์อาทิตย์มาปุ๊บหรือเดือนหนึ่งเจอกันครั้งหนึ่งมันอยู่ที่เงื่อนไขการตกลงว่าจะเจอกันยังไงซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะการแทรกแซงของบุคคลคนนี้มันเข้ามานะคะแล้ว อาจจะมีเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วย ไอคนที่เข้ามาเป็นสายเปย์อะ เอาง่ายๆ ไอคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน ธาตุน้ำมีกรกฎพิจิก หรือ ธาตุลมกุมตุลมิถุน สามธาตุเนี้ยที่เห็นตามหน้าไพ่อะ เป็นเราสามคน <laughs> เราสามคนที่อยู่ตามเนี้ย นะคะ เป็นคนใดคนหนึ่ง ธาตุใดธาตุหนึ่งอยู่ในนี้แหละ อืม เอ่อ ช่วงนี้ คนที่เป็นชาวราศีเมษ นะคะ อาจจะอยู่ในช่วงภาวะของการต้องต้องตัดสินใจอะไรสักสิ่งสักอย่างแล้วแหละ อืม ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้พี่ว่าคุณยังไม่แน่ใจนะ คุณยังคงสอดส่องพฤติกรรมอยู่ แต่คุณก็ยัง แต่คุณรู้สึกแล้วแหละ ถ้าคนที่โดนกระทำอ่ะ จะรู้สึกแล้วว่า มันมีอะไรไม่ชอบมาพากล สัญญาณอันตรายมันส่องมาถึงอะค่ะ แต่คุณยังคงหวงแหนอะ บางคนที่เป็นชาวราศีเมษข้อเสียนะคะ คือการที่หวง หวง หึง จู้จี้อะไรมากเกินไป อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องกลับมาย้อนดูตัวเราด้วยว่าเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ซึ่งสิ่งสิ่งนี้มันอาจจะทำให้คู่ของเราอะ อยู่ด้วยแล้วมันอึดอัด รักมากหวงมากหึงมากเข้าใจ แต่พออยู่ด้วยกันเป็นนานๆ บังคับมาก อันนู้นก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ จู้จี้จุกจิกมาก ระแวงมาก มันสร้างให้ความอึดอัดให้กับคู่เราได้ ในบางสถานการณ์ นะคะ ทำให้ความรู้สึกเหล่านี้มันอาจจะทำให้สิ่งมีคนที่เข้ามาแทรกแซงได้ในความสัมพันธ์นั่นเอง คนที่เขาพร้อม คนที่เขามีทุกอย่าง คนที่เขาพร้อมช่วยเหลือ พร้อม support นะคะ บางคนได้คู่จะค่อนข้างที่จะเจ้าชู้ ด้วย คือสุขุมนุ่มลึกแต่เจ้าชู้ เจ้าชู้นิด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 เอานิดนิดก็ก็ได้ นะสำหรับคนที่มีเรื่องราว มีประเด็นนะคะสำหรับคนที่ไม่มีประเด็น พี่มองว่าคุณกำลัง มีแผนอยากจะแต่งงานกับแฟน แต่บางทีไอ้แผนการแต่งงานของแฟนกับแฟนน่ะ คุณอาจจะเก็บเอาไว้เป็นความลับ บางคน แอบหนีไปอยู่ด้วยกัน หมายถึงว่า ยังไม่ได้บอกครอบครัว ยังไม่ได้บอกผู้ใหญ่ แต่ มีการ แอบไปอยู่ด้วยกันนะคะ <laughs> ไปอยู่ทดลองอยู่อะไรด้วยกัน แต่ถามว่ามีความรู้สึกอยากแต่งงานไหมนะคะ มีโอกาสมีความรู้สึกอยากแต่งงานนะคะ ช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหงาๆหน่อยนะ คนที่ไม่มีประเด็นนะคะ เพราะว่า โดยเฉพาะไม่ใช่เพราะว่าโดยเฉพาะคนที่มีคู่ทางไกล ไกลบางคนไกลถึงต่างประเทศ เอ่อมันเลยทำให้ ความเหงามัน มันเข้ามา ในเดือนกรกฎาคมพอสมควร เอ่อคนที่มีคู่ทางไกลเหมือนกับคุณรอคอยจดจ่อใจจดใจจ่ออยู่กัน เมื่อไหร่เขาจะมา เมื่อไหร่เขาจะมาอะไรเงี้ย จนมันบางทีมันทำให้เรามีภาวะที่แบบซึมเศร้าเหงาโดดเดี่ยว รู้สึกว่า เวลามีปัญหา เวลาไม่สบาย อยากจะมีคนมาเช็ดตัว แต่มันไม่มี สิ่งเหล่านี้แหละ บางทีมันทำให้คุณรู้สึก น้อยเนื้อต่ำใจได้ ไม่ไว้ใจเขาได้ในบางครั้งนะคะ แต่พี่ยังมองว่าคุณยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ก็ค่อนข้างเป็นความสัมพันธ์ที่คุณยังจะต้อง อย่างไรคุณก็ยังยังรักยังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะนะคะ ยังคงรอคอยยังคงเห็นความสัมพันธ์นี้มีค่า เป็นความสัมพันธ์ที่ยังคงช่วยเหลือกัน ดูแลกันอยู่นะคะ ระวังในเรื่องของการสื่อสารทั้งคนที่มีประเด็นและไม่มีประเด็น สิ่งสำคัญนะคะ การสื่อสาร การพูดคุยกันด้วยเหตุผล การมีอะไรให้บอกกล่าว ยังไงก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องระวัง นะคะ สิบลบเจ็ดเหลือสาม ใช่ เพราะคำพูด หรือการกระทำบางสิ่งบางอย่าง อีโก้ คำพูด เท็กซ์ ข้อความ ไพ่ ไพ่ดาบเป็นเรื่องของการสื่อสารค่ะ รวมถึงความคิดด้วย มันอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายความสัมพันธ์ของคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นคิดอะไรให้คิดดีๆ แล้วค่อยพูด ไม่ใช่พูดแล้วค่อยคิดนะคะ รู้ตัวว่าเดือนนี้ค่อนข้างพูดตรงพูดแรงอะไรเกินไปก็พยายามลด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 เรื่องวาจาเรื่องคำพูดให้ดีๆ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันบาดหมางยิ่งขึ้นไปอีกได้ด้วยเช่นเดียวกัน อยากจะอ่อน อยากจะแบบ อยากจะโรแมนติกมากกว่านี้ก็ต้องใช้ความอ่อนหวานนุ่มนวลเข้าช่วยนิดนึงสำหรับคนที่แบบ โอ้ทำยังไงพูดไม่เป็นอะอะไรเงี้ยลองพยายามดู <laughs> นะคะ อ่ะทีนี้สำหรับคนที่โสด คนโสดนะคะ คนโสดเจอแต่คนไม่น่าไว้ใจอะเข้ามา ไพ่บอกชัดเจนเลยว่าโสดไปก่อนดีที่สุดนะเดือนนี้ เดือนกรกฎาคมคนโสดยังคงคงต้องครองตำแหน่งโสด เพราะคุณก็ยังมีกำแพงนะ น่าจะเป็นคนที่ เข้าหายากด้วย พอเราเข้าหายากปุ๊บคนก็ไม่กล้าเข้า เจอใครที่ผ่านมาในอดีตหรือในชีวิตก็มีแต่คนที่แบบ ลักเล็กขโมยน้อยมาหาเรา ไม่มีเจ้าของแล้วก็ไม่ให้ความชัดเจนกับเรา ทำให้กลายเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้าง ความสัมพันธ์ที่ต้องหลบหลีกบ้าง หรือ มีคนมีเจ้าของแอบมาพบแอบมาคุยกับเราบ้าง พอคุณรู้นะคะ คุณไม่ชอบแน่นอน Queen of Swords นี่คือไม่ชอบ ยังไงก็ไม่เอา คุณถือคติผัวเดียวเมียเดียว คือคบใครก็คบคนเดียว หรือคบทีละคนไม่ใช่คบซ้อน เพราะฉะนั้นพอความจริงมันปรากฏ อ่า ความสัมพันธ์ที่มันคุยกันไปได้ช่วงหนึ่งพอปรากฏ มันก็เลยจบลง เพราะคุณตัดสินใจจบ คุณไม่เอา คุณไม่ชอบแบบนี้ ไม่ชอบคนเจ้าชู้ค่ะ ราศีเมษคนโสดในเดือนนี้จะจะคิดอย่างนี้เลย จะแบบว่าฉันไม่เอาคนเจ้าชู้ ฉันเคยเจ็บมากับคนเจ้าชู้เยอะแล้วนะคะ เนี่ยเจ็บมาคนเจ้าชู้เยอะแล้ว ฉันอยากมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมั่นคง แต่คนโสดบางคนก็มีโอกาสที่จะเจอแอบพบแอบคุยกับคนที่ คนที่ทำงานอะ ยังไงก็เป็นคนที่ทำงานนะคะ เป็นคนที่เขาทำงานหรือรวมถึงคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วก็เป็นไปได้ด้วยสำหรับบางท่าน นะคะ ไม่ใช่ว่าทุกท่าน บางท่าน แต่คงไว้ซึ่งสถานะ เพื่อน เออมันอาจจะมีเกณฑ์ของการแอบคุยแอบอะไรอย่างเงี้ย แต่มันคงไว้ซึ่งสถานะเพื่อนนะคะ มันยังไงมันก็เป็นสถานะโสดอยู่ดีนะตอนนี้ของคุณเป็น Hermit ไพ่ Hermit นี่แบบบอกให้บอกให้ดูดีๆ ให้ดูนานๆ ช่วงนี้เหงาไปหน่อยนะคะ คุณยังคงสร้างกำแพงอยู่เลย ยังมีกำแพง ยังหวงแหนความโสดอยู่ บางคนอาจจะไม่ได้บอกว่าฉันหวงแหนความโสดหรอก ฉันอยากจะ สละโสดเต็มที่ แต่สิ่งที่คุณอยากจะสละโสด มันยังไม่เจอไง คนที่คุณรอคอย คุณก็เลยยังมีกำแพงอยู่ กำแพงที่จะเข้าหาคุณค่อนข้างยากอยู่นะคะ บางคนก็มีเขาเรียกว่ากิจ กิจวัตรประจำวันเหรอ ชีวิตของคุณอะมันเป็นรูทีนนะคะ เช้ามาทำงานเย็นมากลับบ้าน เสาร์อาทิตย์อยู่บ้านซักผ้านอนอะไรก็ว่าไปนะคะ เนี่ยมันก็เลยแบบไม่ออกไปไหนอะอยู่แต่บ้าน มันก็ไม่มีโอกาสได้เจอใครใหม่ๆ เดือนกรกฎาก็ยังไม่มีนะคะ ระวังสุขภาพด้วยนะคะ ชาวราศีเมษใช่ไหมเออชาวราศีเมษระวังสุขภาพนิดนึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปวดหลังออฟฟิศซินโดรม นะคะ อันนี้เนี่ย อันนี้ก็นอกเรื่องให้นะคะ เป็นเรื่องของเนี่ยอาการปวดหลังออฟฟิศซินโดรมอาจจะต้องไปหาคุณหมอคุณหมอตรวจหลัง ตรวจสุขภาพอะไรนิดนึง บางคนมีเกณฑ์ของการผ่าตัดด้วยนะคะ เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องระวังนะคะ รวมถึงการถูกลักลักขโมยของอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ต้องระวังนะคะ มีโจรมีแอบขโมยของในบ้านอย่างเงี้ย เออ ให้ระวังดูแลปิด บ้านปิดอะไรล็อกประตูให้ดีๆนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ โอเคค่ะ ก็จบลงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูไพ่ Oracle of the Fairy จะบอกอะไรคุณนะคะ เป็นไพ่ของนางฟ้า อยากจะบอกอยากจะอะไรคุณบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Moon Energy อ่าไพ่เหมือนกับบอกว่าตอนนี้ มันเกี่ยวข้องกับพระจันทร์ พระจันทร์เป็นเรื่องของ เสน่ห์เป็นเรื่องของ เขาอยากให้คุณ ใช้ชีวิตไปอย่างยังไงล่ะใช้ธรรมชาติอ่ะ เอ่อยอมแพ้บ้างกับบางสิ่งที่ มันเป็นไปไม่ได้เออสู้ไปก็เท่านั้น ยอมแพ้บ้างเพราะว่าบางทีมันมันเป็นไปกับธรรมชาติของชีวิตของคนมันโฟลไปตามชีวิตของคนนะคะ นะคะทุกคนมีทั้งแพ้มีทั้งชนะทีนี้พอใครรู้สึกว่าคุณแพ้ไม่ว่าคุณจะแพ้เรื่องอะไรนะมันอาจจะไม่ได้แพ้ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันแพ้ฉัน ไม่ไหวฉันหมด passion ในการทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เขาบอกว่าชีวิตชีวิตของคุณอาจจะอยู่ในช่วงภาวะของการสับสนบางคนนะคะสับสนถ้าใครอยู่ในช่วงภาวะของการสับสนอะไรใดๆก็ตาม ไพ่ใบนี้นางฟ้าพยายามบอกว่าตอนนี้มันมันเป็นมันเกี่ยวกับอารมณ์ของคุณอารมณ์คุณอาจจะรู้สึกเหงารู้สึกโดดเดี่ยวทำอะไรก็แบบ ไม่ค่อยโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้แน่นอนค่ะ The Hermit มา You that เขาอยากให้คุณใช้ ใช้สติแล้วลองใช้ความสงบดู ความสงบที่สำคัญก็คือความสงบใน your mind ก็คือจิตวิญญาณของคุณใครที่ชอบนั่งสมาธินั่งลองนั่งสมาธิดูคุณอาจจะได้รับคำตอบบางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะคะใบแรกก็คือ Moon Energy ค่ะแต่แล้วถ้าใครเชื่อในพลังของดวงจันทร์นะคะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อของคนนะคะมูเตลูก็ลองไป แล้วแต่เลยพิธีกรรมอาบแสงจันทร์ขอพรดวงจันทร์ดูดวงอะไรเงี้ยแล้วแต่เลยนะคะอันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลทำได้ นะคะพลังงานของดวงจันทร์นั่นเอง ใบที่สองค่ะ Journey อ่า ออกไปค่ะออกนอกบ้านบ้างค่ะเดินทางท่องเที่ยว อย่าอยู่แต่บ้าน นะคะอยากเจอสังคมอยากมีเพื่อนใหม่อยู่แต่บ้านไม่มีไม่มีทางได้เจอใครใหม่ ออกวางแผนเดินทางท่องเที่ยวค่ะนะคะอ่า everywhere ไปได้ทุกที่ที่คุณพร้อมที่จะไป เมื่อเวลามาถึงเวลาที่คุณรอคอยเวลาที่อะไรดีๆอ่ะ หมายถึงว่าคุณพร้อมคุณมีเวลาอ่ะวันหยุดมันมีหยุดยาวมันมีลาพักร้อนอะไรได้แพ็คกระเป๋าเลย pack your passport now นะคะลองวางแผนท่องเที่ยวดูสำหรับพี่หญิงการเดินทางเป็นการเรียนรู้ที่ดีที่สุดในชีวิตนะคะ Journey ค่ะ ใบใบที่สามค่ะ transformation การเปลี่ยนแปลง นะคะนางฟ้าอยากให้คุณเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงอะไร ชีวิตของคุณกำลังก้าวเข้าสู่จุดเปลี่ยนแปลง ทุกคนค่ะ การจบสิ้นในสิ่งสิ่งหนึ่ง ย่อมนำมาซึ่งการเริ่มต้นใหม่เสมอนะคะ ขออยากให้ทุกคนจำคำพูดนี้ไว้สำหรับใครที่แบบรู้สึกตอนนี้ยัง move ขึ้นไม่ได้ ยังรู้สึกท้อแท้ ยังรู้สึกออกจากภาวะที่สูญเสียไม่ได้นะคะ นั่นเป็นสิ่งที่ชีวิตของคุณถูกกำหนดให้คุณต้องได้เริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ transformation การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นแล้วในชีวิตของคุณณตอนนี้นะคะบางที surrender มาอีกแล้ว คุณจะต้องยอมแพ้ในในชีวิตที่คุณได้เจอ แล้วก็ยอมรับในการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ มันกำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะไพ่ใช้ในคำว่า happening อืม ความสุขที่คุณควรจะมีที่มันที่มันดีกว่าเดิมอ่ะ มันมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลง คุณพร้อมรับหรือยังกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนี้นะคะ อ่า ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงแบบไหนก็ตาม อืม ให้คุณยอมรับในการเปลี่ยนแปลงในชีวิต The best is yet to come สิ่งที่ดีที่สุดมันยังไม่มาถึงหรอกนะตอนนี้ มันจะมาถึงก็ต่อเมื่อถึงเวลาของมัน ตอนนี้กลับมาดูแลตัวเอง ใครที่สุขภาพไม่ดี อ่า ไปหาคุณหมอดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะ ใครที่รู้สึกว่าต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ ตอนนี้ใช้สติใช้สมาธิทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ออกเดินทางค้นหา ชีวิตของคุณกำลังจะก้าม ไม่ใช่ก้าม <laughs> พูดผิดก้าวข้ามผ่านบางสิ่งบางอย่างที่มันไปต่อไม่ได้ก็ยอมรับความเป็นจริง ไปต่อไม่ได้ก็คือไปต่อไม่ได้ค่ะ นะคะ นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อ่ะ สู้ๆกันทุกคนค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาเนาะ สำหรับความรักที่ดีอยู่แล้วก็ ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนะคะ คนรักที่ดีอยู่แล้วก็สิ่งที่นางฟ้าบอกก็คุณอาจจะไปอย่างเงี้ย มีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวกับแฟนนี่ มีโอกาสแน่นอนนะคะ สลับกันเอา energy นะคะ ผู้หญิงไม่สามารถบอกทุกๆสถานะได้ แล้วเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ ใครชอบยังไงฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คิดดีพูดดีได้ทำดีกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ